สวัสดีค่ะ พบกับช่องหนุงหนิง เค เจ Channel นะคะ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆนะคะ มาทานอาหารต้อนรับปีใหม่ สองพันยี่สิบห้า กันนะคะ และเราก็มาทานอาหารแบบเพื่อสุขภาพสุดๆกันเลย และก็มีผักเยอะมากๆเลยนะคะ พวกเนื้อหนังมังสาก็มีนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่ามีอะไรน่าสนใจและมีอะไรที่น่าทานกันบ้างนะคะ และตอนนี้นะคะเราก็มาถึงในร้านแล้วนะคะ และก็ได้มานั่งเรียบร้อย พร้อมกับทั้งสั่งอาหารมาแล้ว ซึ่งเมนูแรกที่มาถึงก็คือสลัดสไตล์ญี่ปุ่นนะคะ ก็มีเต้าหู้ด้วยสาหร่ายด้วยนะคะ และก่อนที่เราจะไปทานอาหารเขาก็มีน้ำดื่มนะคะ จากผลไม้สีสวยน่ารับประทานนะคะ อันนี้ก็จะเป็นจานแรกของเรานะคะ สลัดชามใหญ่มากๆเลยนะคะ และถ้าหากว่าใครโทรมาจองนะคะ ก็จะได้ของฟรี เราเอาของฟรีมาเปิดเลย ขนมปังกระเทียมนั่นเองนะคะเพื่อนๆ ซึ่งมาถึงตรงนี้นะคะ เพื่อนๆก็คงจะทายออกแล้วแหละว่าร้านอะไรนะคะ แต่เราก็ยังไม่บอกนะคะ ต่อมาเป็นเมนูซี่โครงเลดี้นะคะ มาพร้อมกับผักสลัดตุมๆ จานเบลเลอร์ จานใหญ่มาก กินคนเดียวไม่มีทางหมดแน่ๆ สภาพแบบนี้นะคะ มาแบบอย่างนี้เลย เดี๋ยวเราจะหั่นนะคะ เป็นชิ้นๆ เพื่อที่จะแบ่งกันทานนะคะ เพราะเรากินสไตล์คนไทย แบ่งกันทาน ไม่สามารถกินคนเดียวได้ แล้วก็นี่หอมใหญ่ทอดนะคะ คือกรอบๆ ร้อนๆเลย กินเข้ากันมากๆเลยนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มหิวอีกแล้วนะคะเพื่อนๆ มาแบบชิ้นโตแบบนี้เลย เนื้อแน่นๆนะคะ เดี๋ยวเราจะหั่นแบ่งกันทาน และสลัดผักก็จานตุ้มๆเหมือนกัน คือตอนแรกนะ เราก็คิดว่า เอ้ย จะไม่พอกินเพราะมาหลายคนนะคะ ก็เลยเดี๋ยวจะมีสั่งมาอีกเรื่อยๆนะ กล่องข้าข้าวน้อยค่าแม่ชัดๆเลยนะคะเพื่อนๆ และตอนนี้เราก็เริ่มเปิดอาหารกันแล้วนะคะ ก็คือเริ่มหั่นละ มีมือมีดนะคะ มีมืออ่าหั่นเนื้อนะคะ นี่หั่นสวยงามนะคะ ตามทองเหลืองนะคะเพื่อนๆ ค่อยๆหั่น แต่เนื้อเขาเยอะนะคะ ไม่ใช่แบบเป็นแบบ อ่ากะโหลกกะลานะคะ ไม่ใช่แบบเนื้อติดหนัง เอ้ยไม่ใช่ เนื้อติดกระดูกอะไรอย่างนี้ไม่ใช่เลยนะคะ คือเนื้อเยอะมากๆเลยนะคะ ก็คือแบ่งกันทาน สี่ห้า คนก็คือ ทุกคน ตอนสุดท้ายคือรักกันมากอะเอาไหม <laughs> กินไหม มีการตักให้อะไรอย่างนี้นะคะ นี่ก็คือเป็นเมนูของทางร้านเขาทั้งหมดเลย แล้วเขาก็จะเน้นจานใหญ่ๆนะคะ ผักสลัดจานใหญ่ๆนะคะ มาถึงกลางคลิปแล้วนะคะ ก็ขอเฉลยแล้วกันว่าร้านนี้คือร้านโอกระจูนะคะ เป็นร้านที่เขา อาเติบโตมากับ ความเป็นสลัดผัก นะคะ และจานต่อมาเป็นข้าวแล้วกันเนาะ สลัดไปเยอะละ ก็ผัดกะเพราทะเลนะคะ กับข้าวไรซ์เบอร์รี่ ข้าวกล้องอะไรอย่างนี้ ซึ่งมันก็จานใหญ่มากๆเหมือนกันนะคะ จะกินหมดไหม ถามใจเธอดูนะคะ ถ้าหากว่ามาทานร้านนี้คือต้องมาหลายคน ถ้ามาคนเดียวก็คือ กินแค่หนึ่งจานก็จบแล้วนะคะ ถ้าใครลิจะอยากจะทานจานที่สองที่สามก็คือมีการห่อกลับบ้านแน่นอนนะคะเพื่อนๆ และนี่ก็จะเป็นอีกจานหนึ่ง ก็เป็น อ่าเขาเรียกอะไรนะ อ่าหมู ผัดกระเทียมนะคะ ถ้าหากหมูย่าง หมูย่างกระเทียมอะไรประมาณนี้ ถ้า พูดผิดก็ขออภัย และนี่ก็คือสเต็กของเขานะคะ มาสลัดพูนๆกับสเต็กชิ้นใหญ่มาก และสปาเกตตี้ก็คือจานเบลเลอร์มากๆ คือมาร้านนี้ ราคาก็จะร้อยกว่าบาทอะไรเงี้ย สองร้อย แต่จานมันใหญ่มากๆ ก็คุ้มค่ากับสิ่งที่เราจ่ายไปนะคะ และนี่คือถ้ามานะ ต้องไม่พลาดก็คือข้าวคลุกน้ำพริก หนุ่มนะคะ มาพร้อมกับแคบหมูน้ำพริกหนุ่มถ้วยหนึ่ง แล้วก็ข้าวไรซ์เบอร์รี่ก็คือคลุกน้ำพริกมาแล้วนะคะ จะเผ็ดหน่อยนะคะ แล้วก็มีผักลวกจิ้มผักสด แล้วก็มีไข่ แล้วก็มีหมูทอดอยู่ฝั่งโน้น ไม่ได้ถ่ายมา เพื่อนๆเห็นไหมคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ที่เราสั่งมา คือ ก็กินแบบ จัดหนักและจัดเต็มเช่นกันนะคะเพื่อนๆ ถ้าหากว่าใครนะคะ ที่กำลังหาร้านอาหารสายสุขภาพนะคะ และอร่อยด้วยนะคะ ก็เป็นอีกร้านหนึ่งที่จะแนะนำนะคะ สุดท้ายนี้ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ช่องหนุงนิ้ง เค เจ Channel ไว้ด้วยนะคะ ติดตามกันด้วยนะบ๊าย